ผมชอบวาดรูปครับ ผมเป็นตัวแทนวาดรูปในงานแข่งขันวันพ่อ ผมคิด ผมตั้งใจทำผลงานนี้ให้ออกมาดีที่สุด จะมีสักกี่คนที่เห็นในสิ่งที่เราทำ
ปูนปั้นอยู่ที่นี่นี่เองหาตั้งนาน
ปูนปั้นไปเล่นด้วยกันไหม
เราต้องซ้อมวาดรูปนะใกล้จะถึงวันแข่งแล้ว ปูนปั้นเป็นอะไรไหมบอกเราได้นะ
เราว่างานนี้เราคงทำไม่ได้แน่ๆ
ทำไมปูนปั้นถึงรู้สึกแบบนั้น
เราเหนื่อยมากเลย ที่ต้องฝึกซ้อมทุกวัน เราอยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง
อดทนนะ เพราะเราเชื่อว่าปูนปั้นทำได้
ชนะเอาที่หนึ่งมาฝากพวกเรา
เฮ้ยวาดหน้าตรงนี้ด้วยสิ
อย่า
เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมลูก
ก็เหนื่อยบ้างครับ
เดี๋ยวปูนปั้นพักก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะวาดรูปให้หนูดูนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา พระองค์ทรงใช้พระหัตถ์ทั้งสองของท่าน ด้วยความเหน็ดเหนื่อย พระองค์ใช้พระหัตถ์ด้วยขันติ เพื่อประชาชนของพระองค์ ครูก็เป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามในใจว่า พระองค์ท่านทำไปเพื่อใคร คนไทยเยอะมากมารอรับเสด็จพระองค์ท่าน และมีคนไทยอีกจำนวนไม่น้อย ร้องไห้เมื่อเห็นท่านเสด็จตามที่ต่างๆ พระองค์ทรงแก้ปัญหาให้กับคนไทยที่ประสบความทุกข์ยากต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ไม่ว่าจะศาสนาใด เราจะเห็นท่านเสด็จไปทุกที่ ทรงตรากตรำเห็นหยาดเหงื่อที่หยดทุกพื้นที่ แม้ทุกพื้นที่ที่คนไทยคิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ทันทีที่ท่านเสด็จไปถึง พระองค์ท่านเนรมิตที่นั่นให้เป็นที่อุดมสมบูรณ์ ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนของท่าน ราวกับท่านเป็นเทวดาเดินดินของปวงชนชาวไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนัก เพื่อประชาชนโดยไม่มีข้อแม้ เพราะทุกที่ของประชาชนคือที่ทรงงานของพระองค์ท่าน เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใด ไว้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน และมีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร